ทีขวาทีนี่
คุณครับ
ฉัน
ไม่ทราบว่าตอนนี้กี่โมงแล้วอะครับ
อ๋อตอนนี้เหรอฮะ
เอาอีก10 นาทีเที่ยงอะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เห็นเลย นั่งกันสองคนพุ่งมาที่ฉันเลย
หรอ
เห็นไหมล่ะไม่ทำไมเขาไม่ถามแกล่ะ
ฉันไม่มีนาฬิกาไง แกมีนาฬิกาเขาได้ถามแกไง
นี่ เขาว่าถามฉันพุ่งมาที่ฉัน ไม่เกี่ยวกับนาฬิกา
แกคิดไปเองหรือเปล่า
คนที่ไหนจะคิดไปเองคนบ้าเท่านั้นแหละ ฉันบอกเลยว่าช่วงเนี้ย ออร่าฉันเปล่งปลั่งฝั่งตรงข้ามที่เป็นเพศตรงข้ามเราจะแบบสนใจฉันจะแบบ
เออ ขอโทษนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ตรงนี้มีคนนั่งไหมครับ
ไม่มีเลยอะค่ะนั่งด้วยกันได้นะคะ
คือผมจะขอเก้าอี้นะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ชื่นใจจริงๆสองคนแล้วนะเนี่ย
ชื่นใจทำไม ฮะสองคนอะไร
สองคนที่พุ่งมาหาฉัน
เขามาขอเก้าอี้
เขาชอบฉัน
เขามาขอเก้าอี้
เขาชอบฉัน
เก้าอี้
ชอบฉัน
เก้าอี้ว่าง
อิจฉาเหรอ
ไม่ได้อิจฉาแต่ เขาแค่เข้ามาขอเก้าอี้
เขาชอบฉันเก้าอี้มันเป็นตัวแปร ชอบฉัน